ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ replay ของทีม สิบสี่ นะครับ ทีมที่ สร้างความ สนุกสนาน ครื้นเครงให้กับท่านเสมอมานะครับ มาดูจังหวะนี้นะครับมาสเตอร์จอนะฮะ เห็นคนกำลังตีบ้านอยู่และเห็นช็อตนี้ครับ เป็นช็อตที่ ไอ อาร์ เอ Mid เนี่ยเขากำลัง ชาร์จบ้านครับแล้วก็ชาร์จสำเร็จครับแต่ว่าเลือดเหลืออยู่นิดหน่อย แล้วเปิดช่องพอดี ทำให้มาสเตอร์จอนเห็น มุมที่จะสามารถยิงได้ ทำให้ ส่งกระสุนเข้าผ่าน ลำตัวของ ไอ อาร์ เอ Mid ได้นะครับ และหลังจากนั้นมาสเตอร์จอนก็ ชวนนะสมาชิกทีม บุกเข้าตีบ้านครับซึ่งบ้านก็ไม่มีใครแล้วแหละนะฮะเพราะว่าเคลียร์แล้ว มาดูฝั่งของอเล็กซานดราครับ วิ่งฉีกไปคนเดียวเลยครับ ทางกลุ่ม บ้าน ตรงข้ามจะมีทีมศูนย์สี่อยู่ครับ เป็นทีมที่ร้ายกาจพอสมควรทีมนี้ นะฮะ แล้วก็มีทีมสิบสามครับเหลือรอดอยู่คนเดียวครับเป็น ทีมที่ หลุดเข้ามากลางวงแล้วก็หาที่ซุ่มได้ครับ ทางอเล็กซานดราเห็นแล้วก็รายงานเพื่อนไปครับแต่ว่า ทำอะไรมากมากไม่ได้ครับ ผู้เล่นที่เหลือรอดคนสุดท้ายของทีมสิบสามนี่ก็ พยายามซ่อนตัวครับ เกิดการปะทะกันนิดเล็กน้อยฮะปะปายปะปาย ซ่อนตัวอย่างดีครับ กำลังปะทะกันอยู่ครับ ฝั่งอเล็กซานดรานะครับ ทางมาตรจอเนี่ยบอกว่าจะเอารถไปรับนะแต่อเล็กซานดราบอกไม่ต้องฮะ จะเข้าเอง บวกกับมาตรจอตอนนี้กำลังโดนยิงด้วยก็เลยเข้าบ้านเลยครับ ทีมสิบสามก็หาเรื่องตลอดครับนี่ อ้าวหันกลับมาอีกทีอเล็กซานดราเรียบร้อยไปแล้วนะครับ โดน เอ็ม สองสี่ เก็บไปนะ แต่ก่อนหน้านั้นคือน่า โดนเคาะนะ โดนเคาะจนตายครับ แล้วก็มาดูสภาพศพของอเล็กซานดรานะ นอนเอาหน้าจุ่มดินอยู่ครับ ช่างน่าสงสารเหลือเกินครับ ทีมสิบสามที่รอดชีวิตเมื่อกี้ก็โดนทีมสิบเจ็ดฮะ เหลือคนสุดท้ายเหมือนกัน พอเริ่มสตาร์ทรถก็โดน สอยเลย โดนยิงจากไกลๆนั่นเลยนะครับ ทีมศูนย์สี่เขายิงมาครับ แล้วโดนยิงแบบรัวครับ ต้องทิ้งรถไปต่อไม่ได้ฮะแล้วโดนสาดกระสุนจากทีมสิบสี่ฮะ ซึ่งเป็นทีมที่เหลือรอดชีวิตก็คือมีมัตเตอร์จอนมีเอแซและติ่งสี่ศูนย์ครับ ยังคงกระสุนตลอดมาพยายามทำทางครับ โผล่หน้าออกมาครับ แล้วก็โดน คาเก้าแปดของมัตเตอร์จอนนะยิงเข้าไปเมื่อกี้ โดนนะฮะ โดนโคซ่าสาดกระสุนครับ แล้วโดนด้วยครับ มาดูทางฝั่งนี้ครับ เรียบร้อยครับ โดนทีมสี่ครับ ทีมสี่ซึ่งโหดมากครับ อยู่กันครบทีมครับ แล้วก็ ได้พื้นที่ดีมากครับ เรามาดูฝั่งทีมสี่ครับ ซึ่งโอ้โหดูปืนเขาซะก่อนนะ ปืนเคาะเป็น เอส โอ อาร์ ล้วนๆครับ มี เอส โอ อาร์ นะครับ มี สองสี่ครับ นี่ก็ มินินะฮะ โดนรัวยับเลยครับทีมศูนย์ห้าแบบไม่เหลือแน่นอนนะจังหวะนี้ แล้วทีมทีมศูนย์สี่นี่ ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย ศูนย์ห้าก็เอาไงดีฮะ พยายามซ่อนตัว ทางเอแซนี่พยายามยิงยิงชวนตีตลอดครับ แล้วก็ คูโบสองหกหนึ่งสองนี่ก็โดนมาตรจร แจกไปหนึ่งเม็ดครับ อันนี้อ้าวศูนย์ห้าไปแล้วครับออกจากเกมครับ ทีมห้าไปแล้ว มาตรจรก็เลยวิ่งออกตัวแล้วครับ แล้วมาตรจร เจอ โยกหัวครับป้าบเสร็จไปหนึ่งครับโดน เป็นการประสานงานนะฮะ แจกไปสองเม็ดครับ ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นครับเขากำลังกินยากันอยู่สองคน ทีมสี่นี่ก็ เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับสโมกพรางตัวก็น่าดู ทางเอเซฟนี่ ยืนรั้งท้ายแล้วก็พยายามยิงกดไปให้ก่อนครับตามคำขอของมัตจรครับ ใส่ยับเลย ปับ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 นะฮะ สิ่งสีติ่งสี่ศูนย์ก็วิ่งตามมาแล้วบอกว่ากระสุนหมดแล้วครับ ทาง ทีมทีมสี่นี่ก็ โน ทีมโนชรอล พยายามยิงทีมสองสี่ซึ่งมั่นใจมากว่าตัวเองยิงแม่นนะฮะ ก็ต่อสู้กับติ่งอยู่นะติ่งก็พยายามเคาะเช่นกันทางเอแซบก็ มาแล้วตามมาครับ อันนี้ มันตจรก็พยายามนะฮะพยายามที่จะพยายาม ยิงใส่นะ ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยจะโดนนะตอนนี้ทางศูนย์สี่นี่เขา ไปแล้วฮะพยายามฉีกออกมาทางด้านอีกถนนหนึ่งและอีกสองคนเนี่ยเขาไปทางรถบ้านครับ ดูจังหวะนี้ครับมาสเตอร์จอนสอยหัวเข้าไปครับทำให้ระเบิดหลุดมือครับ และตูมครับผมเรียบร้อยไปฮะ ติงสี่ศูนย์ตามเข้ามาครับ แล้วมีเอแซเนี่ยตามมาด้วยแต่ว่าทาง คูโบและโนเนี่ยเขากำลังยึดรถบ้านไว้ได้ครับและระเบิดพร้อมกันครับหนึ่งสอง โอ้ยมาตรจรแบบ คล้องพระมาดีครับ นะฮะใส่พระอะไรมาไม่รู้แต่ก็ทำให้รอดไอ้แซบนะพยายามยิง ยิงชวนตีไว้ก่อน มาตรจรรีเลือดเรียบร้อยนะฮะ และขวาระเบิดมาขว้างไปหนึ่งเม็ดครับ โดนคูโบแน่นอนครับเรียบร้อยล่วงไปทำให้โนต้องจำเป็นจะต้องยิงครับแต่ลูกที่สองของมาตรจรไม่ไม่โดนนะพลาดไป วันนี้ทางติ่งสี่ศูนย์นี่บอกว่ามันมีคนคานอยู่ทางซ้ายหนึ่งคน นะก็พยายามไปนู่นนะไม่มีใครครบให้แล้วมาตรจรวิ่งมาเดียวครับและโดน เฮดช็อตล่วงไปครับทำให้เหลืออยู่ สองสอง แต่ว่าคูโบเนี่ยเลือดลดเร็วมากแล้วก็โนก็ กำลังช่วยเหลือครับส่วนเอแซบกำลัง ฟาร์มชุดเกาะอยู่ครับส่วนติ่งสี่สิบนั้นวิ่งไปฟาร์มกระสุนกับระเบิดครับ และวิ่งฉีกมาครับติ่งสี่สิบทำไงฮะเปิดไปหนึ่งลูกสองลูกเหลือลูกเดียวครับตอนนี้ หนึ่งสอง แซบก็ นะยิงกดไว้ โดนระเบิดเรียบร้อยครับเป็นติ่งสี่ศูนย์ที่ขว้างระเบิดอัดเข้ามานะฮะ รายการโต้ตอบจริงๆครับทำอะไรไม่ได้จริงๆครับทำอะไรสองคนเขานี่ไม่ได้จริงๆฮะ ก็จบกันไปครับการรายงานการ ต่อสู้ในครั้งนี้จบรีเพย์ครับ